การที่มึงพูดออกไปมึงรู้เปล่าว่ามันแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวายทำไมช่วงนี้ คิดมั่งไอ้เหี้ยวิกฤตขนาดนี้มึงต้องรวมใจกันแล้วไอ้ควย รวมใจกันสิไอ้เหี้ยเกลียดชังกันอะไรของมึงเนี่ย เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหนระบบเนี่ยกูว่าระบบ
นี่ประเทศไทยเนี่ยอิสระเสรีทำให้มึงหัวหมอทำให้มึงยิ่งใหญ่รวยหลอกคนไทยเพราะคนไรคนไทยพออยู่พอกินพอพอเพียงไงอืมและสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาพอเพียงเพราะพอเพียงคือทางออก
นะครับผมขอใช้เวลาสั้นๆตรงนี้นะครับผมผมขอเอ่อขออนุญาตเอ่อพูดคุณณัฐวุฒินะครับผมก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอขอโทษทุกอย่างที่ผมเคยพูดเคยทำไว้กับคนเสื้อแดง
กระแสที่เกิดขึ้นกับป๋าเทพตอนนี้ที่กลับพลิกขึ้นมาเนี่ย นะครับที่มีการเอาจริงเอาจังเรื่องการกวาดล้างกลุ่มดารานักร้องนักแสดงที่เขาเรียกว่าไป บังคับให้ต้องฉีดวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เนี่ย จนส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาขายดิบขายดี หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะ จากการเร่งปฏิกิริยาและไปโจมตีจีนเนี่ย นะครับไปโจมตีวัคซีนของจีนดาราเหล่านั้นโดน feedback กลับด้วยการ call out นะครับการพลิกผันที่เปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเกิดจากอะไรทำไมคนไปเฮกับป๋าเทพเพิ่มมากขึ้นไปสนับสนุนป๋าเทพมากขึ้นดาราส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่กลับไปให้การสนับสนุนมากขึ้น สาเหตุหลักๆเพราะความชอบธรรมของม็อบมันน้อยลง โดยเฉพาะการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับป๋าเทพนะ ป๋าเทพที่ออกมาเคลื่อนไหว นะครับสวนกระแส ปรากฏการณ์ป๋าเทพเนี่ยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กัน โอ้โหแม่งข้างถนนนี่มันเท่าไหร่นั่นคือ นั่นคือเพราะพวกมึงสร้างเรื่องกัน เพราะมึงไม่ได้มาคิดที่จะรวมหัวกันช่วยเขาอย่าให้มาตายตรงนี้ มึงก็เดินเห็นผ่านมึงก็บอกสิไอ้เหี้ยนะคนนั้นไปนอนอยู่เพราะอะไรไปดูที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจ้าหน้าที่ก็ต้อง ต้องไอ้หายนั่นหน่อยไม่ใช่บอกโอ้โหเงียบๆกันหมดเลยมึงให้มัน เออตื่นตัวหน่อย ไม่ใช่ว่าแม่งปล่อยคอยดูคอยด่าอยู่คนทำงานอยู่คนเดียว มึงต้องช่วยกันดิไอ้เหี้ยแล้วมันจะเป็นไปได้ไงถ้าคนเดียวเออนายกเนี่ยมึงก็ทำไม่ได้หรอกคนเดียวอ่ะ แต่กูก็เชื่อมั่นไงว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยกูพูดตรงๆนะ กูไม่เคยเห็นใครมาเลยไอ้เหี้ยตั้งแต่ยุคไหนมาเลยเอางี้ว่ะ ไม่เคยมีใครที่จะ ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม กูพูดตรงๆนะ แล้วมึงเอาไปวิเคราะห์แล้วกันมึงอย่าเอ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 าอะไรอ่ะเอาความคิดของมึงเองไงที่แบบส่วนตัวมึงแล้วแล้วก็มาให้ให้สังคมส่วนรวมเนี่ยเขาต้อง เขาต้องมาเดือดร้อนเนี่ย มึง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 คิดมั่งไอ้เหี้ยมึงเป็นมนุษย์เหมือนกัน การที่มึงพูดออกไปมึงรู้เปล่าว่ามันแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวายทำไมช่วงนี้ คิดมั่งไอ้เหี้ยวิกฤตขนาดนี้มึงต้องรวมใจกันแล้วไอ้ควย รวมใจกันสิไอ้เหี้ยเกลียดชังกันอะไรของมึงเนี่ย เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหนระบบเนี่ยกูว่าระบบ
มันบิดเบือนไปหมดเนอะประเทศไทยมันบิดเบี้ยวไปหมดมึงไม่รู้จริงกันเลยอ่ะเออแล้วมึงก็ออกมา เฮ้อ เชื่อเถอะ ประเทศไทยมัน มันต้องผ่านไปได้ครับ มันต้อง ดีขึ้นกว่านี้ครับ ขอให้พี่น้อง จะไปชุมนุมจะไปอะไรก็พิจารณานิดนึงครับพิจารณาก่อนเข้าร่วมนะ ถ้าจะไปด่าประยุทธ์จะไป ไล่ประยุทธ์ก็แล้วแต่ แต่ผมเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าไปด่าสถาบันพระองค์ท่านไม่ได้มาเกี่ยวไม่ได้มายุ่ง ไอ้แซะมันไอ้ไปจีระบุตรไอ้ปิยบุตรไอ้พรรคสีส้มเนี่ย มันสอนเด็กรุ่นใหม่ล้างสมองอีเด็กปัญญาอ่อนที่มันไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่เนี่ย มันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว เลียตีนฝรั่งเศสเลียตีนฝรั่งไป ระบอบพวกมึงอ่ะ ไม่เป็นห่วงไม่ต้องห่วงมึงได้ไปอยู่ที่นู่นแน่มึงรักประเทศไหนมึงได้ไปอยู่แน่ ไอ้พี่พวกมึงบอกอยากย้ายประเทศมึงย้ายไปเลยไอ้เหี้ยไม่มีที่ไหนอิสระเสรีมีคุณธรรม อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวคือประเทศไทยเท่านั้นที่อื่นไม่มี ไปมาทั่วโลกแล้วไม่น่าอยู่ ไปอยู่ หกสิบวันอยู่สองเดือนอึดอัดชิบหาย ก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็ไม่มีกิน ลูกชิ้นปิ้งก็ไม่มี กล้วยทอดก็ไม่มี จะไปตกปลาแม่งโดนตำรวจจับก็มี เพราะไม่ได้ทำเรื่องอนุญาต ที่นี่คืออิสระเสรี ไม่มีที่ไหนแล้วเพราะมันอิสระเสรีอยู่ดีกินดี พวกมึงเนี่ยเลี้ยงพวกมึงดีมากไงแผ่นดินเนี่ยมึงพวกมึงถึงเหิมเกิมไม่รู้คุณแผ่นดินบางคนแม่งต้นตระกูลแม่งข้ามน้ำข้ามทะเลมา มาร่ำรวยอยู่ในแผ่นดินไทยแม่งเหิมเกิมทำร้ายด่าเจ้าของประเทศบางคนบางตัวแม่งยังไม่ได้สัญชาติเลยไอ้สัตว์ มึงนั่งคิดภาพดูนะถ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปขึ้นฟิลิปปินส์นะ ถ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไปขึ้นมาเลนะมึงจะต้องไปเป็นบุคคลชั้นสามนะ นี่ประเทศไทยเนี่ยอิสระเสรีทำให้มึงหัวหมอทำให้มึงยิ่งใหญ่รวยหลอกคนไทยเพราะคนไรคนไทยพออยู่พอกินพอพอเพียงไง อืมและสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาพอเพียงเพราะพอเพียงคือทางออก
นะครับผมขอใช้เวลาสั้นๆตรงนี้นะครับผมผมขอเอ่อขออนุญาตเอ่อพูดคุณณัฐวุฒินะครับผมก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอขอโทษทุกอย่างที่ผมเคยพูดเคยทำไว้กับคนเสื้อแดงแล้วก็คุณณัฐวุฒิเองนะครับถ้าถ้ามีโอกาสเอ่อเจอตัวจริงผมอยากจะขอขอลงไปกราบจริงๆนะครับแล้วก็ขอช่วยช่วยรับเอ่อคำขอโทษผมไว้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ <coughs> ยวขอสั้นๆแค่นี้เพื่อจะได้ไม่เปลืองเวลารายการนะครับ
ผมก็ไม่นึกว่าเข้ามาแล้ว รายการมันจะเริ่มโดยการ เอ่ยคำขอโทษนะครับของคุณลูกนัด โดยส่วนตัวเราไม่เคยเจอกัน และผมเองก็พอได้ทราบจากข่าวสารอยู่บ้างภายหลังจากที่คุณลูกนัด ประกาศร่วมคาร์ม็อบวันที่หนึ่งสิงหาคมว่าใน ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณลูกนัดกับคนเสื้อแดง แต่ลูกผู้ชายเนี่ยครับ ถ้าฝ่ายหนึ่งเขาเอ่ยคำขอโทษ เขายกมือไหว้ มันทำได้อย่างเดียวต้อง รับไว้ แต่ว่าผมอยากจะบอกคุณลูกนัดนะครับว่าที่ผมรับคำขอโทษนี้ ผมไม่ได้รับในนามนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อไม่ได้ยิ่งใหญ่พอที่จะต้องให้ใครรอหรือเอ่ยคำว่าขอโทษ แต่คนเสื้อแดงยิ่งใหญ่พอ
ฟังดูหมดหวังมากเลยนะคะ ลองเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเป็นแบบนี้ดูไหมคะ ลองเปลี่ยนจากชีวิตที่ถูกขับดันด้วยความเกลียดเนี่ยเป็นความรักดู เปลี่ยนคำถามจากรัฐจะให้อะไรฉันบ้าง เปลี่ยนเป็นฉันจะให้อะไรคนอื่นได้บ้าง ลองที่จะรักใครสักคนมากกว่าตัวเอง เช่นพี่รักพ่อแม่ ทุกครั้งที่พี่เจอปัญหาเจออุปสรรคในธุรกิจเนี่ย พี่ก็จะรู้สึกว่าพี่จะมีแรงกลับมาสู้ใหม่ เพราะว่าอยากจะดูแลพ่อแม่ให้ได้ พี่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ รักในหลวง ทุกครั้งที่พี่เหนื่อย พี่จะรู้สึกว่าในหลวงเหนื่อยกว่าพี่ สถาบันพระมหากษัตริย์สร้างประเทศไทยมาเหนื่อยกว่าที่พี่เหนื่อย เรารักพระพุทธเจ้าค่ะ เรารู้ว่าถ้าเราทำงานได้มากขึ้น หาเงินเก่งขึ้น เราจะดูแลศาสนาพุทธได้ดีขึ้น เนี่ยค่ะ เมื่อเรารักใครสักคนมากกว่าตัวเองอะค่ะ เราจะอยากเก่งขึ้น เราจะไม่หมดหวังกับชีวิตนะคะ ลองเปลี่ยนจากความเกลียดเป็นความรักดูนะ
ปรากฏการณ์ป๋าเทพ ที่เกิดขึ้นก็สร้างความฮือฮาต่อสังคมไม่น้อย ตอนนี้ธุรกิจนะฮะของป๋าเทพซึ่งขายขนม นะฮะ ปรากฏว่า จากเดิมมีรายได้วันละ สองถึงสามร้อย บาทขึ้นมาเป็น สองถึงสามพัน บาทนะครับแล้วก็ต่อมาขายได้วันละแสนตอนนี้ขายได้วันละ สามแสน นะครับในขณะที่ลูกหยีนะฮะซึ่งเป็น เขาเรียกว่าตลกเหมือนกันก็ออกมาพูดลักษณะเดียวกัน นะครับ แต่ในทางกลับกันก็มี ไฮโซก็ไปขอโทษคนเสื้อแดงนะฮะผมทำผิดไปแล้วโน่นนี่นั่น นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่ง ปรากฏการณ์ป๋าเทพปรากฏการณ์ไฮโซ นะครับทำให้สังคมเกิดการตื่นตัวไม่น้อยแต่การตื่นตัวครั้งนี้ มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่น่าจับตามองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง คำพูดของหมอปลาหมอปลาคือหมออะไรหมอผี นะครับป๋าเทพคืออะไรคือตลกนะครับ คำพูดที่มีการเขาเรียกว่าพูดแบบชาวบ้านนะ สะใจนะคนในระดับหนึ่งที่เชียร์พลเอกประยุทธ์ก็ให้การสนับสนุน คนนะครับที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์ก็ไปทัวร์ลงไปโจมตีแต่ยิ่งทำ นะครับยิ่งส่งผลทำให้ ป๋าเทพ นะครับก็ได้มีรายได้มากขึ้น นะครับที่ไหนไปคว่ำบาตรที่ไหนไปบอยคอตที่ไหนไปทัวร์ลง นะครับสิ่งที่สะท้อนกลับกลับรุนแรงมากขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นเออนะการเมืองมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนแรกก็บอกพลเอกประยุทธ์จะลาออก จะมีนายกคนนอก รัฐบาลพระราชทาน นะครับมีการเลือกตั้ง จะได้คนเพื่อไทยชัยเกษมจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จะออกไปแล้วก็มีการปล่อยข่าวว่าจะเกิดมีการรัฐประหารเกิดขึ้นมีการจับกุมตัวพลเอกประยุทธ์เกิดขึ้น กระแสข่าวลือเหล่านี้เกิดขึ้น ก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์ป๋าเทพ ปรากฏการณ์ป๋าเทพเกิดขึ้นกระแสการเมืองเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์เดินหน้า นะครับให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่ลาออกหลังจากที่แลมโบ้อีสานออกมายืนยันก่อนหน้านี้ปิยบุตรก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะลาออก นะครับ ถ้าลาออกเนี่ยจะยอมรับเรื่องของคนนอกหรือมาตราสองเจ็ดสองที่มีรัฐธรรมนูญไม่ได้ นะฮะคือจะต้องเอาพวกตัวเองให้ได้ถ้าไม่ได้พวกตัวเองจะต้องไม่ยินยอมเด็ดขาด ในเชิงการสังเคราะห์แล้วเนี่ย ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าการเมือง มันมีเวลาของมัน ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เลวร้ายที่สุดใช่ไหมใช่กำลังจะมีการอภิปรายไม่วางใจ impeachment พลเอกประยุทธ์อีกรอบหนึ่งใช่ไหมใช่ นะครับเพราะเป็นห่วงเวลาของมัน ปีหนึ่งทำได้หนึ่งหน ทำให้ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะก็จะมีการล่าชื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะครับซึ่งเป็นกลยุทธ์การต่อรองต่อรองอะไรงบประมาณและต่อรองเรื่องอะไรอำนาจ นะครับเพราะงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ จะผ่านสภาขอไปหกสิบห้า จะผ่านสภาผู้แทนราษฎรนั่นหมายความว่า นะครับเกมตอนนี้มันจึงมีการเร่งปฏิกิริยาอย่างหนักแต่ในทางกลับกันหุ้นส่วนสังเกตให้ดีฮะ ม็อบมันน้อย ทำไมเป็นแบบนี้ นะครับสาเหตุที่ม็อบเดินเดินเดินมาเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าก่อการจลาจล นะครับและกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าก่อการร้ายโดยมีเริ่มต้นมาจากการปลูกฝังทางความคิดการครอบงำทางความคิด จนกลายเป็นอุดมการณ์มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างสงบนะฮะมีการจลาจลเกิดขึ้นกำลังจะเข้าสู่การก่อการร้ายแล้ว นะครับ ความชอบธรรมของม็อบเนี่ย จึงน้อยลงทำไมความชอบธรรมของม็อบมันน้อยลงมันมาจากอะไรเรารู้ได้ไงมันมาจากนิวมีเดียหรือสื่อใหม่สื่อใหม่ทำให้เราได้เห็นทั้งบวกและลบทั้งลบและบวก การเคลื่อนไหวของป๋าเทพซึ่งเคยเข้าร่วมกับกลุ่มกปปสนะครับเกิดขึ้น ในขณะที่เด็กที่เมาม็อบ นะฮะเป็นไฮโซอะไรเมาม็อบที่เคยไปขึ้นเวทีกปปสเคยไปลงสมัครพรรคประชาธิปัตย์เมาม็อบ อาการเมาม็อบเนี่ย คือเกิดจากคนที่อ่อนประสบการณ์ทางการเมืองไปขอโทษกลุ่มเสื้อแดงโน่นนี่นั่น แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหุ้นส่วนคอยดูนะฮะ กระแสที่เกิดขึ้นกับป๋าเทพตอนนี้ที่กลับพลิกขึ้นมาเนี่ย นะครับที่มีการเอาจริงเอาจังเรื่องการกวาดล้างกลุ่มดารานักร้องนักแสดงที่เขาเรียกว่าไป บังคับให้ต้องฉีดวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เนี่ย จนส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาขายดิบขายดี หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะ จากการเร่งปฏิกิริยาและไปโจมตีจีนเนี่ย นะครับไปโจมตีวัคซีนของจีนดาราเหล่านั้นโดน feedback กลับด้วยการ call out นะครับการพลิกผันที่เปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเกิดจากอะไรทำไมคนไปเฮกับป๋าเทพเพิ่มมากขึ้นไปสนับสนุนป๋าเทพมากขึ้นดาราส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่กลับไปให้การสนับสนุนมากขึ้น สาเหตุหลักๆเพราะความชอบธรรมของม็อบมันน้อยลง โดยเฉพาะการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับการก่อการจลาจล นะครับในพรรคประชาธิปัตย์ ในพรรคภูมิใจไทย ในพรรคพลังประชารัฐ ทำให้เห็นความกักกร่า นะครับเห็นความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้น ประกอบกับเราชักรำคาญไง รำคาญอะไรศาลก็ปล่อยตำรวจก็ปล่อยปล่อยมาก็มาก่อเหตุอีก สิ่งเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ที่ชื่อว่าจับแล้วปล่อยแล้วก็สาวผู้บงการแต่อย่างไรก็ตาม นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันสร้างความชอบธรรม ให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มากขึ้น แต่ในทางกลับกันคนที่ดูผู้ชมก็รำคาญเนี่ย คนเหล่านี้ละเมิดกฎหมายผิดกฎหมาย หมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับกล่าวหาทั้งที่สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นทำประโยชน์คุณงามความดีให้กับประเทศมากไปยกย่องต่างชาติ มากกว่าสนับสนุนชาติตัวเองทำให้ป๋าเป้ป๋าเทพเนี่ย จึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา กระแสข่าวนี้จึงผุดขึ้นมาและโด่งดังไปทั่วประเทศ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พรั่นทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้ พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้ พ่อหลวง ในดวงใจ